ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับ จุดผสม TMR
ใช่ครับ
นะครับผสมอาหารแพะนะครับแล้วก็สัดส่วนที่จะนำไปให้แพะกินในช่วง วัยต่างๆของแพะด้วย แล้วก็ส่วนผสมของความเหมาะสมของการที่จะผลิตอาหาร TMR
ใช่ครับ
เพื่อแพะสำหรับ การเจริญเติบโตในวัยต่างๆนะครับแล้วก็
ต่างๆครับ
มีส่วนผสมยังไงแล้วก็วิธีขั้นตอนได้รับการดูแลจากคุณหมอนันนะครับว่า ขั้นตอนการผลิตมีอะไรบ้างแล้วก็ใช้วัสดุอะไรบ้างการเตรียมวัสดุก่อนที่จะมาผสม TMR
ใช่
นะครับหลักการในการปฏิบัติหรือว่าดูแล เปอร์เซ็นต์ของเขาเรียกอะไรโปรตีนข
ใช่ครับ มันใช้น้ำหนักการอะไรพวกเนี้ยครับ
องอาหาร TMR เนี่ย ผลมันจะออกมากี่โปรตีนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เขาเรียกว่า เปอร์เซ็นต์ของโปรตีนนะมีเท่าไหร่ในแต่ละสัดส่วนว่าเราจะเอาไปบำรุงแพะ
เปอร์เซ็นต์โปรตีน ใช่ครับ
แพะแรกเกิดใช่ไหมครับคุณหมอ
แพ้ตั้งแต่แม่ลูกเลย่
แม
เป็นช่วงอายุไปครับ
ช่วงอายุหรือว่าช่วง
เป็นรุ่นของเขาไป
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ควรจะใช้สูตรไหน
พ่อพันธุ์ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ แพะที่ป่วยหรือว่าแพะที่อยู่ในวัยที่เขาตั้งท้อง
ครับผม
นะครับควรจะใช้โปรตีนเท่าไหร่
ครับผม
แล้วก็สัดส่วนแล้วก็ ผลิตด้วยใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับวันนี้
ผลิตจ้ะ จริงๆก็คือวัตถุดิบเราจะใช้หลักๆของเราก็คือ ตามที่เห็นก็คือเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายครับแล้วก็
ครับวันนี้มาเยี่ยมชมขั้นตอนต่างๆนะครับวันนี้
วัตถุดิบที่หาได้ง่ายแล้วก็สด
ครับผมสวัสดีครับคุณหมอนันครับ
เน้นสดสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอนันอ่ะยืนตรงจุดนี้นิดหนึ่งเนาะ
ครับผม
วันนี้มาสัมภาษณ์แล้วก็มาเยี่ยมชมขั้นตอนในการผลิตอาหาร TMR สำหรับฟาร์มแพะนะครับบ้านไอฟาร์มแพะ
ครับผม
อำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จังหวัดประจวบครับ
นะครับทั้งตาแฟนเพจเฟซบุ๊กด้วยนะครับ
ครับ
บ้านไอฟาร์มแพะเงินล้าน300ยอดประจวบคีรีขันธ์
ฟาร์มแพะ
แล้วก็ทั้ง สัตวบาลที่ดูแลเรื่องของการผลิตอาหารด้วยแล้วก็การดูแลจัดเก็บข้อมูลแพะแต่ละตัว
ใช่ ครับทุกอย่าง
ว่ามีความชัดเจนในเรื่องของสายพันธุ์
ใช่ครับเราบ่งบอกสายพันธุ์อย่างชัดเจน
แพะที่ได้รับการตรวจเลือดแล้วก็ขั้นตอน
ขั้นตอน
การดูแลแต่ละช่วงระยะเวลาวัยของแพะด้วยนะครับวันนี้มาคุยกับคุณหมอนันนะครับซึ่งดูแลขั้นตอนการผลิตอาหาร
ใช่ครับผม
TMR วันนี้คุณหมอแนะนำว่าอธิบาย
ก็คือ
ขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ก่อ นที่เราจะ ผลิตอาหารนะครับเราก็ต้องคำนวณกันว่าเตรียมแพะแต่ละรุ่นแต่อะไรเนี่ยเราต้องคำนวณออกมาเป็นสูตรอาหารของเขาโดยมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนที่มันต่างกัน
เตรียม คุณหมอยกตัวอย่างว่าสูตรมีสูตรอะไรบ้างเราจะเอา
มีสูตรตั้งแต่แม่แพะอุ้มท้อง
แพะอุ้มท้อง
แพะให้นม
แพะให้นม
หรือแพะเลี้ยงลูก
อันนี้คนละสูตรใช่ไหมนี่
แพะใช่ครับแพะอุ้มท้องแพะให้นมแพะให้นมจะแพะเลี้ยงลูกเนี่ยจะกินโปรตีนเยอะกว่า
แพะอุ้มท้อง แพะให้นม
ครับผม
แล้วก็มีแพะอะไรอีก
แล้วแพะ <coughs> ลูกแพะหย่านม
ลูกแพะหย่านม
ใช่ครับ ครับผมแล้วมีแพะขุน
แพะขุนแพะขุนเราใช้กี่เปอร์เซ็นต์
แพะขุนถ้าเมื่อก่อนจะผสมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ <laughs> เราไม่ได้ผสมก็ถ้าจริงๆ
แพะหย่านมนี่เขาจะกินอาหารใน
แพะขุนเลย
TMR นี่ได้สักประมาณก่อนประมาณอายุเท่าไหร่ดี
จริงๆเราจะให้กินตั้งแต่เริ่มหัดกินตั้งแต่2 สัปดาห์เลยครับเราเริ่ม
2 สัปดาห์เลยเหรอ
ครับผมก็จะกินทั้ง
แป๊บเดียวนะ2 สัปดาห์
มีทั้งรางอาหารมิตรใช่ครับเขายิ่งกินเร็วเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดีกับเขา
ยิ่งกินเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งได้โตเร็วนั่นแหละประมาณนี้
ยิ่งใช่ครับยิ่งแข็งแรง
แพะอุ้มท้องเขาใช้สูตรเท่าไหร่คุณหมอ
แพะอุ้มท้องจริงๆผมใช้อยู่ประมาณ 14% โปรตีน
14%
ใช่ครับแต่
ไม่น้อยใช่ไหมนี่
มันถามว่าน้อยไหม มันไม่น้อยครับเพราะว่าเราอะที่เราให้น้อยเพราะว่าการให้น้อยน้อยเพราะมันจะมีผลตอนคลอด ในเรื่องของความอ้วนการคลอดยากต่างๆครับ
ไม่ให้อ้วนไม่ให้มีไขมันมากจนเกินไป
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าแพะเนี่ยถ้าจะอ้วนเยอะก็ไม่ดี
ครับ
อัตราลูกแฝดก็ต่ำ มีผล
หมายถึงว่าถ้ามีไขมันเยอะนี่ลูกแฝดก็อาจจะไม่มี
ใช่ ใช่ครับลูก การจะให้ลูกแฝดเนี่ยต่ำถ้าอ้วนมากๆผสมติดยากอีกครับมันก็มีผลออกมาอีกหลายๆอย่าง
ที่คุณหมอบอกว่าแพะที่ออกลูกแฝดนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นท้องสองเสมอไปคุณหมออธิบายหน่อย
ใช่ครับ คือของเราเนี่ยแพะเนี่ยครับเราเน้นความสมบูรณ์พันธุ์เน้นความสมบูรณ์ของร่างกาย เมื่อไหร่ถ้าเขาสมบูรณ์ เขาย่อมให้ผลผลิตเราอย่างเต็มที่ ดังนั้นเรา จะผสมแพะตอนอายุแพะสาวนะครับตอนอายุ12เดือนหรือ1ปีเต็มๆใช่ครับ
1ปี จะไม่ผสมน้อยอายุน้อยกว่านี้
ต่ำกว่านั้นเราจะไม่ผสมครับเพราะว่า
อันนี้เป็นหลักการของฟาร์มเราเลยว่าเราปฏิบัติอย่างนี้เลย
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องให้โครงสร้างเขาโตอย่างเต็มที่ก่อนเมื่อไหร่โครงสร้างเขาโตเต็มที่ระบบสืบพันธุ์โตเต็มที่ กินอาหารสมบูรณ์ทุกอย่างร่างกายสมบูรณ์โอเคหมด ไม่แปลกครับที่เขาจะให้ลูกแฝดเรา
เราได้อะไรคุณหมอที่ให้เขาท้อง1ปีเนี่ยเราจะได้อะไรจากคุณภาพของแพะ
คือได้อะไรจากคุณภาพของเขาคือแน่ๆเลยครับ เราจะได้ลูกเขา
สมบูรณ์
สมบูรณ์และก็มีโอกาสได้แฝดสูงมาก
ท้องแรกนี่นะ
ใช่ครับแล้วก็ท้องสองท้องสามก็จะมีโอกาสแฝดเยอะด้วยและปัญหาคือน้ำนมที่มีปริมาณเพียงพอในการให้ลูกเขา
ครับ ที่เขาเกิดปัญหาว่าท้องแรกมันไม่แฝดเนี่ย ก็คือหนึ่งก็คือท้องก่อนวัย
ท้องก่อนไว้ใช่ครับ
หรือท้องก่อนวัยที่ตัวเองกำหนดขึ้นมาว่าจะให้ท้องเท่านั้นเท่านี้
ใช่ครับผมเพราะแพะเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่6 เดือนเขาเริ่มเป็นสัตว์เริ่มแสดงความต้องการแล้วครับเขา
เป็นสัตว์แต่เราจะต้องมีสัดส่วนแยกอะไรให้ชัดเจน
เราแยกของเราต่างหากอย่างชัดเจนครับแล้วก็
เพราะว่ายังไงก็6 เดือนนี้ก็มีโอกาสท้อง
อย่างว่าบ้านไอซ์ฟาร์มแพะเนี่ยมีประวัติที่ชัดเจนงั้นลูกแพะทุกตัวที่มีเบอร์หูติดเราก็จะมีประวัติการเกิดทุกอย่างจะแบ่งเป็นรุ่นการผสมทุกอย่างจะเป็นระบบ step ของเขา
ประวัติแล้วก็กำหนดการที่จะให้เขาท้องได้วัยไหนใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะเรามีข้อมูลของเราที่ชัดเจน เราสามารถบอกได้ว่า แพะตัวนี้อายุเท่าไหร่เกิดวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักเราอิงได้หมดเลยครับข้อมูลเรา
แพะอุ้มท้อง 14%
ใช่ครับผม
แพะอุ้มท้องหรือแพะคลอดคุณหมอ
แพะ 14% อยู่ที่แพะอุ้มท้อง
แพะอุ้มท้องแพะคลอดเนี่ยล่ะ
ครับผม แพะ 18ครับ
ห ลังคลอดนี่นะ
ครับผม
ใช้18แล้วก็ใช้อาหารข้นพิเศษนอกผสม TMR อีก
ใช้อาหารข้นเสริมเข้าไปใช่ครับผมเพื่อให้เร่งให้เขามีน้ำนมมากขึ้นให้สมบูรณ์ให้กับสัตว์เร็วขึ้น
ถ้าเป็น ครับถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ล่ะ
18ครับพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์18
ครับผม
แม่พันธุ์ก็14
พ่อพันธุ์14ครับ
ประมาณ14
พอแพะของเราเนี่ยต้องบอกว่า หย่านมเสร็จ ก็จะผสมเลย โดยเราไม่ได้เร่งนะครับอันนี้คือเราไม่
ยานมเสร็จ
ค
ยานมเสร็จที่หมายถึง กี่สัปดาห์
ือหลังจาก คลอดมาเนี่ยครับ3 เดือนเนี่ยเราหย่านมใช่ไหมครับครบกำหนดหย่านมคืออายุ3 เดือนตั้งแต่คลอด
เมื่อกี้นี่คุณหมอแบมให้ข้อมูลว่า
3 เดือนเนี้ย
ครั้งเดียวรอคลอดเนี่ยนะ
ครับผม
2 สัปดาห์แล้วก็มารวมคอกรวมใหญ่เลย
ครั้งเดียว ใช่ครับมารวมเข้ารวมใหญ่อีก
นั่นหมายความว่ายังไม่ได้หย่านม
ยังครับยัง
ก็คือเอามารวมเพื่อให้เขามีประสบการณ์ในการอยู่ร่วมกันก่อน
มาครับใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็
แล้วก็หลังจากนั้นนี่
3 เดือนหลังจากคลอด3 เดือน
แสดงว่า3 เดือนแล้วค่อยให้แยกนมทั้งนั้นน่ะ
ใช่ครับ3 เดือนแล้วเราถึงจะหย่านมซึ่งลูกแพะก็จะโตสมบูรณ์เต็มที่น้ำหนักเกิน12 กิโลเราก็แยกถ้าต่ำกว่าไม่แยก
แต่ช่วงที่ มาอยู่คอกรวมกับคุณหมอแบมที่พูดเมื่อกี้เนี่ยก็คือเรายังไม่ได้ให้อาหารข้นเขาเลยไอ TMR ยังไม่เลย
ให้ ให้ครับให้ตั้งแต่
ให้แล้วอ๋อให้แล้ว
คลอดตั้งแต่อยู่คอกเดียวเลยครับใช่ครับผมเราก็ใช้อาหารข้นเสริมเข้ามาตลอดครับจนอายุ3
อ๋อให้แล้วให้แล้ว
เดือนเนี่ย แม่แพะเนี่ยครับก็จะกลับสัตว์เองโดยเราไม่ได้ใช้ฮอร์โมนไม่ได้ใช้ยาบำรุงอะไรเลยใช้เพียงความว่าสมบูรณ์ ของอาหารสมบูรณ์ของการกิน
ครับ แสดงว่าหลังจาก3 เดือนไปแล้วนี่
เราเขาผสมตั้งแต่ พอเราหย่าปุ๊บเราเข้าผสมได้เลยครับ
ยาเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะครบ 3เดือนไหมคุณหมอครบ3
เราแยกลูก
เดือนไหม
ครบ3 เดือนไหมครบครับหรือว่าบางครั้งไม่ครบ2 เดือนครึ่ง
ก็มี
ลูกมีน้ำหนัก12 กิโลขึ้นไป
เราแยกลูกเสร็จแล้วเราก็เอาแม่ออกมาเลย
ใช่ครับใช่ครับแม่เขาก็จะสมบูรณ์ลูกจะสมบูรณ์เราก็สามารถแยกออกได้
เพราะว่านโยบายก็คือว่าเราทำให้แม่และลูกสมบูรณ์
ใช่ครับ
ให้เร็วที่สุดอยู่แล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าโดยเราทั่วไปแล้วหลักการจัดการของเราก็คือ กินอิ่มกินให้เขากินอย่างสมบูรณ์อย่างเต็มที่แล้วเขาจะมีผลผลิตที่งาม
อาหารเนี่ยเราให้เหลือใช่ไหมคุณหมอหรือให้ยังไง
ให้เหลือไหมเราจะให้พอดีครับคำว่าพอดีก็คือ
ให้พอดีหมายถึงเรามีกฎเกณฑ์อยู่แล้วว่าต้องให้
ใช่ครับเราจะมี
รายตัวเท่าไหร่เท่าไหร่อยู่แล้วใช่ไหม
การให้แบบ เรามีการเก็บตั้งแต่การให้เราจะมีการจดบันทึกการให้อาหารเหลือเท่าไหร่ในแต่ละวันทุกอย่างเราจดหมดเลยครับด้วยทุกอย่างครับใช่ครับแล้วเราก็จะมีว่าถ้า
ด้วย วันนี้อาหารเหลือเท่าไหร่
ใช่มีทุกคอก
พอหรือไม่พอ
ทุกวันครับเราจะจดอย่างนี้ทุกวันแล้วก็เหลือเท่าไหร่อะไรเหลือบ้างก็มาดูกันอีกที
ตอนนี้อาหารก็คือ
TMR
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น TMR
TMR เป็นหลัก
แล้วก็จะมีเสริมอะไรที่ว่าที่หลังข้ออะไรที่ว่าแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับมีอาหารเม็ด
ส่วนอาหารสดนี่มีแจมอะไรบ้างไหม
มีก็จะมีบางทีก็อาทิตย์ละครั้งเลยจะมีตัดหญ้าสดมาให้เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับตัดมาให้
อันนี้เรามีบ้างนิดหน่อย
มีให้ครับก็คือ ให้เขาได้กินได้ เปลี่ยนรสชาติบ้างนะครับ
อันนี้สัดส่วนในการให้โปรตีนแพะ
จำเจไป ใช่ครับ
ให้โปรตีนอาหารแพะในแต่ช่วงระยะเวลาวัยของเขา
ใช่ครับผม
แล้วก็การดูแลเรื่องของการ หย่านมให้นม
ชานมใช่ครับ
อาหารบำรุงในช่วงไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ
ใช่ ก็คือเราจะ บำรุงเนี่ยครับจริงๆเราจะให้อาหารข้นเสริมเนี่ยในลูกแพะหย่านม ในแพะที่กำลังอุ้ม
ส่วนใหญ่ก็จะให้ประมาณนั้นก่อน
การให้นมอยู่เนี่ยครับเราหลังจากนั้นก็จะไปให้อีกชุดก็คือชุดหย่านม ครับ หลังจากหย่านมไปแล้วประมาณ1 เดือน ก็จะเปลี่ยนเป็นTMR ล้วนแล้ว
หนึ่งเดือน
ใช่ครับ
หนึ่งเดือนก็ถือว่าก็เราก็ให้เร็วนั่นแหละพูดง่ายๆ
ใช่ครับก็คือ1 เดือนคือมันหลังจากหย่านมก็คือลูกแพะอายุได้4 เดือนนะครับเราก็จะให้TMR ล้วนแล้วอาหารข้นเราไม่เสริมแล้ว
จากที่เราเริ่มให้อาหารข้นจาก4 เดือนนี่นั่นหมายความว่าเราแยกแม่เขาตั้งแต่ 3 เดือนแล้วด้วย
แยกแม่ตั้งแต่3 เดือนแล้วใช่ครับผม
ครับแล้วเราดูแลยังไงต่อในช่วงแพะแรก
แพะก็คือเรา
หลังจาก3 เดือนแล้วเราดูแลยังไง
หลังจาก3 เดือนเราแยกออกมาแล้วใช่ไหมครับเราก็จะให้อาหารโดยให้อาหารข้นเนี่ยน้อยๆแต่เราจะให้บ่อยให้เป็น4
ครับ
มื้อ5 มื้อ ให้ทั้งเวลากลางคืนด้วยอีก1 มื้อ
วิธีการในการให้ จาก2มื้อเป็น3มื้อหรือจาก3เป็น4เนี่ยก็คือให้เขากินอยู่มีความต่อเนื่องในการกิน
จากสาม ใช่ครับผมอย่าให้เขามีความหิวอย่าให้เขามีความ
คือถ้าเราเว้นเวลานานๆมันจะมีช่องว่างเวลามันจะหิว
พูดง่ายๆครับ ใช่ครับ ต้องบอกว่าบ้านไอซ์ฟาร์มแพะเนี่ย เรามีหมออยู่มีคนอยู่คอกแพะตลอด24ชั่วโมง
24 ชั่วโมงเลย
ครับผม
ดูแลว่าอาการยังไง
ทั้งนะครับดูทั้งอาการดูทั้งอากาศดูทั้งการเปิดปิดข้อทุกอย่างครับเราดูทั้งหมด
วัยไหนอะไรยังไง ดูแล
ดังนั้นแพะเป็นอะไรฉุกเฉินมาเราสามารถรักษาได้ทันตลอดเวลา
หลังหย่านม3 เดือนเราจะถ่ายพยาธิช่วงไหน
หลังจากหย่านมมาแล้วนะครับก็คือถ่ายพยาธิแต่เดือนแรกตั้งแต่คลอด1เดือนแรกก็คือจะกรอกจะป้อนยาถ่ายพยาธิเป็นยาถ่ายพยาธิเด็กนะครับ
1 เดือนแรกให้ เลยเหรอครับ
ใช่ครับผมจะป้อน
เดือนเดียวเราถ่ายเลย
ถ่ายเลยครับเพราะว่า
ก็ให้ตามสัดส่วนอายุน้ำหนักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมแล้วแต่ตัวยาที่ให้ไปนะครับแต่เป็นแบบป้อนหลังจากนั้นพอครบเดือนที่2ก็ถ่ายก็ป้อน พอเดือนที่3หย่านมเราจะฉีดแหละ
ที่บอกว่าอาหารแพะนี่มีไม่ใช่การถ่ายพยาธินี่มีทั้งแบบป้อน
ใช่ครับ
และเราควรจะใช้แบบป้อนใช่ไหมตอนแพะเด็ก
ถ้าใช่ครับในเราควรใช้แบบป้อนเพราะว่าเขายังเล็กอยู่แต่แบบป้อนก็จะมีหลายตัวกลุ่มตัวยา ในการใช้นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยจะใช้อิงในเรื่องของจะเป็นยาถ่ายพยาธิของเด็ก ของคนที่เป็นเด็กเนี่ยครับ
บอกยี่ห้อได้ไหมครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่จะใช้เป็นของพาแลกพวกนี้ครับเป็นยี่ห้อไปซื้อยาถ่ายพยาธิของเด็กตามร้านขายยาทั่วไปครับราคาอาจจะแพงกว่าแ
อันนี้เป็นยาอย่างดีหน่อยพูดง่าย
ต่ใช่ครับผมแล้วก็มันไม่มีผลทำให้ลูกแพะต้องท้องเสีย ช็อกหรืออะไรเงี้ยครับ
ก็แสดงว่าในการให้ถ่ายพยาธิแบบที่ใช้ยาคนนี่นะ
ฮะ
นั่นหมายความว่าสัดส่วนมันนิดเดียว
นิดเดียวครับ
นิดเดียวต่อตัวก็แค่ว่าให้
ใช่ครับ ก็เราจะให้อยู่ประมาณ10 กิโลต่อ1ซีซีก็บั่นทอนไปตามน้ำหนักของเขาในช่วง1 เดือน
อันนี้เราพูดถึงเรื่องของการ ถ่ายพยาธิในแพะเด็กมาสู่วัยรุ่นนะครับ
ใช่ครับผม ใช่เด็ก สู่วัยรุ่นใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้น3 เดือนเนี่ยเราก็จะถ่ายพยาธิแบบฉีดละ
แม่เขา
แม่เขาหลัง
หลัง3 เดือนไปแล้วเราค่อยให้ใช่ไหมหรือว่า
ก็ เราก็ถ่ายพยาธิใช่ครับหลังจาก3 เดือนไปแล้วเราจะถ่าย
เอาถามนี้ดีกว่าหลังคลอดเนี่ย
เราจะไม่ให้อะไรเลย
กี่เดือนเราถึงให้ถ่ายพยาธิของแม่เขา
เราจะให้ถ่ายพยาธิกับบำรุงตอนเขาหย่านม
แม่นี่แสดงว่าช่วง3 เดือนแรกนี่ปิดไว้ก่อน
ปิดเลยครับเพราะเขาจะอยู่ในคอกข้างบนที่จำกัดพื้นที่ไม่มีการติด
มันครับมัน
ไม่โอกาสการติดพยาธิเนี่ยต่ำมาก
ต่ำมาก
ใช่ครับ
ก็จะอาจจะเกิดจากอาหารที่เราให้นิดหน่อยก็คงแต่ว่าอาหารTMR
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ไม่มีพยาธิแน่นอน
ใช่ครับต้องบอกกันว่าของเราเนี่ยนอกจากอาหารแล้วแต่ถ่ายพยาธิแล้ว เราก็พ่นยาฆ่าเชื้อบนคอกตลอดเวลา
ครับอันนี้เป็นแนวทางปฏิบัติของบ้านไอซ์ฟาร์มแพะนะครับบ้านไอซ์ฟาร์มแพะอยู่ตรงไหนครับคุณหมอนัน
อยู่ อำเภอสามยอดนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ เราเข้าไปชมในเพจได้นะครับก็จะมีแลนด์มาร์คบอกให้นะครับอิงมาทางบึงบัวครับ
ชัดเจนแล้วก็คือทั้งเบอร์โทรทั้งแฟนเพจที่สามารถดูความเคลื่อนไหวของฟาร์มเราด้วย
ทางเบอร์โทร ใช่ครับ ได้ตลอดเวลาครับ
ครับได้ตลอดเวลาก็คือเพจแฟนเพจก็คือบ้านไอซ์ฟาร์มแพะเงินล้าน
ครับ บ้านไอฟาร์มแพะเงินล้านใช่ครับผม
300 ยอด
สามยอดครับก็
ประจวบคีรีขันธ์ก็สามารถติดต่อได้ติดตามได้ทั่วประเทศครับ
ติดต่อได้ตลอดเวลาครับจะปรึกษาเรื่องแพะป่วยแพะอะไรก็มีคุณหมอเขาคอยรับอยู่
ครับก็จะมีช่วงไลฟ์สดในช่วงวันพุธบ่าย 2แล้วก็วันอาทิตย์ด้วยนะครับเวลาเดียวกันนะครับกับทางคุณหมอไอซ์นะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม
วันนี้เบอร์โทรที่ติดต่อ
ก็เบอร์ฟาร์มนะครับ061นะครับ4188300นะครับผม
ติดต่อคุณหมอนันด้วยแล้วก็ติดต่อคุณหมอแบมแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในส่วนที่จะติดต่อ
หมอแบมครับก็ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ช่องทางต่างๆที่สามารถติดต่อได้
มีเรื่องอะไรก็ปรึกษาได้ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับคุณหมอนันครับสวัสดีครับนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
บ้านไอฟาร์มแพะ แล้วก็พูดคุยเรื่องของข้อมูลต่างๆในการดูแลแพะนะครับในส่วนของบ้านไอฟาร์มแพะ อำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผลงานของเรา ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เขามีคนบอก